มาดูอีกข่าวหนึ่งครับในบ้านเราครับมาอีกแล้วพี่แอน
ค่ะ
โมเดลลิ่งแสบ หลอกหานักแสดงถ่ายภาพนะฮะถ่ายงานต่างๆคู่ศิลปินดาราสุดท้ายเหยื่อโอนตังศูนย์ตังกว่า8 ล้าน
ค่ะ
โอ้โหกว่าจะเป็นดารานี่มันยากนะ
อืม
โดนหลอกแล้วหลอกอีก ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเสียตัวไม่พอนะ
ค่ะ
เสียชื่อเสียงไม่พอนะเสียเงินอีกอะ
อืม ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะโมเดลลิ่งแสบเป็นไงครับ ตำรวจไซเบอร์พี่แอน
ค่ะ
จับกุมโมเดลลิ่งแสบครับหลอกหานักแสดงถ่ายคู่ศิลปินดังสุดท้ายสูญเงินกว่า8 ล้านบาทโอ้โหไปเสียกันยังไงเนี่ย นะฮะนายเอกภพเหลืองประเสริฐครับที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยและก็ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพร้อมทีมงาน ได้พาผู้เสียหายจำนวนมากเข้าร้องทุกข์กับพลตำรวจตรีชัดปัณณการคล้ายคลึงผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งกรณีที่โมเดลลิ่งหลอกให้โอนเงินเพื่อถ่ายงานคู่กับศิลปินดังโอ้โห ผู้เสียหายครับนางสาวน้ำพึ่งอายุเพียง34 ปี ผ่าน Facebook และได้มีการพูดคุยนะฮะผู้เสียหายได้รู้จักคือได้ด้วยโดยการผ่าน Facebook ได้พูดคุยแชทส่วนตัวนะฮะกับนางสาวน้ำพึ่งอ้างเป็นโมเดลลิ่งครับสามารถแนะนำนะฮะให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าวงการบันเทิงได้โดยออกอุบายครับหลอกว่าจะไปร่วมงานกับศิลปินชื่อดังเช่นลิซ่าเบลล่าโอ้โห
อืม
อยากไปไหมพี่แอน
ค่ะ
อยากไปยืนเต้นกับน้องไหม
<chuckles>
ลิซ่าเนี่ย
ได้ได้อยากอยู่
อยากโอนมาให้ผมก่อน5 ล้าน
ฮะ
5 ล้านก่อนจะพาไปเลย
5 ล้านเลยเหรอคะ5 ล้านเลยเหรอคะ
อ้าวแรกนะถ้าคุณกลับมาเนี่ยคุณมีชื่อเสียงเลยนะ
อ๋อ
แล้วคุณหางานได้คืนเนี่ยเกิน5 ล้านอีกถ้าคุณไปเต้นกับลิซ่า
โอ
นี่คืออุบาย้
โอ้โอ้โอ้แต่เขาเรียกสูงเหมือนกันเนาะ
นี่ฮะ เขาก็หว่านล้อมไปงั้นนะฮะแต่อาจจะมีหลายคนก็ได้
อืมอืม
ฮะ นะฮะพร้อมทั้งมีโรงเรียนสอนการแสดงนะครับเพื่อพร้อมเป็นนักแสดงโดยให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเพื่อดำเนินการ มาให้ทั้งหมดหลายๆคดีหลายๆเคสจึงมีผู้โอนเงินมาให้โมเดลลิ่งแสบรายเนี้ยถึง42 ครั้ง รวมเป็นเงินค่าเสียหายกว่า8 ล้านบาท ต่อมาครับ วันที่2เนี่ย
อืม
นางสาวน้ำพึ่งได้เดินทางเข้ามอบตัว กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนั้นนะฮะได้ สอบปากคำนางสาวน้ำพึ่งโมเดลลิ่งทิพย์คนนี้โมเดลลิ่งแสบคนนี้อ้างว่าสามารถจัดหาคนนักแสดงและจะได้ร่วมงานกับศิลปินชื่อดังด้วยโดยเจ้าตัวได้ให้การอ้างว่าเคยส่งคนไปคัดเลือกออดิชั่นในรายการมาแล้วแต่ในระยะหลัง หมุนเงินไม่ทัน
อืม
จึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น เบื้องต้นครับตำรวจครับได้แจ้งข้อหานางน้ำผึ้งเนี่ยแหละครับฉ้อโกงตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ก่อนนำตัวดำเนินคดีต่อไป
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องระวังนะ
ใช่
ระแวดระวังกันนะ อยากเป็นดาราอย่างนู่นอย่างนี้ต้องดูด้วย
โจรมีหลายรูปแบบ
ถูกต้อง
นะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ